สวัสดีครับ อี พี นี้เรามาเช็คเครื่องตัดหญ้า สตาร์ทไม่ติดครับ อันนี้เอาแบบขั้นตอนที่ ไม่ได้เรียงตามขั้นตอนนะครับ ก็ลัดขั้นตอนการเช็คหัวเทียนไปนะฮะ คาดว่าน่าจะปกติสำหรับหัวเทียน เดี๋ยวต้อง เช็คไอตัวระบบน้ำมันก่อนนะฮะ เครื่องคาดว่าน่าจะจอดไว้นานเหมือนกัน ให้เราถอดฝาครอบคาบูออกมา ฝาครอบคาบูเสร็จมาปุ๊บ ถอดเช็คไอตัวนี้เลยนะครับ ถ้วยลูกลอย นี่คราบน้ำมันเหนียวครับ คราบน้ำมันเหลืองเลยเหนียว ทิ้งไว้นานแน่เลย ถอดออกมาปั๊บ ถ้วยลูกลอยก็สกปรก เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู มีคราบสกปรกนิดหน่อย ตัวลูกลอยก็ถอดออกมาเลยครับ สิ่งที่เราจะถอดเช็คก็คือไอ้ตัวนี้ ตัวนมหนูครับ นมหนูมีคราบตะกันสีเขียวอื้อลือเลยเนี่ย นี่ มันมีรูอยู่นะ แต่รูมันเล็กมากครับ เวลาเราถอดต้องถอดไอ้ตัว เสื้อเสื้อเข็มลูกลอยออกมาด้วย มันจะได้ทีเดียวทำความสะอาดเลย ถ้าหากรูไอ้ตัวนี้ตันเดี๋ยวมันก็มีปัญหาอีก เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูครับ ใช้หกเหลี่ยมครับในการเคาะออก หกเหลี่ยมตัวเล็กนะ นี่เห็นไหม สกปรกแบบนี้เราต้องถอดออกมา ล้างทำความสะอาดนะ ถอดออกมาขัด ขี้ตะกันเยอะเลย คาบูก็เอาคาไว้นี่แหละ ไม่ต้องถอดออกมา เวลาขัด หาอะไรมาขูดออก ถ้าหากเราขัดแต่นมหนูแต่อันนี้ไม่ถอดออกมาขัดเนี่ยเครื่องก็ไม่ติดนะ หรือถ้าติดก็ติดเร่งไม่ขึ้นหรือบางอาการก็ติด ติดแล้วแบบ เร่งทื่อๆอื้อๆนะฮะเร่งไม่สุด เร่งไม่เต็มกำลัง รูด้านในก็สกปรกมากเลย หาลวดมาแย่แล้วก็ โยกโยกโยกเอาให้มันออกให้หมดนะเห็นไหมคราบมันก็หลุดออกแล้ว อืม คราบด้านในโคตรเยอะเลย เคยนะเคยพลาดแบบ ถอดถอดอันนี้ออกมาแล้วแต่รูด้านในตรงนี้นะรูตรงนี้ถึงแม้จะแย่รูข้างๆสะอาดแต่รูไอ้นี่ไม่แย่เนี่ยโอ้โห เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าสกปรกแบบนี้ ลองทำตามเลยนะฮะถ้าหากใครเจอปัญหา อันนี้ผมคาดว่าน่าจะทิ้งไว้นานแหละ รูเล็กๆตรงข้างเนี่ยก็สำคัญนะ แย่ให้มันแบบนี้ทะลุแบบนี้เลย มันมีไม่กี่รูหรอก ชึบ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  กล้องก็ไม่โฟกัสเอ้ยหลุดโฟกัสบ่อยจังเลยกล้องก็ได้ แล้วก็สี่ศูนย์เดี๋ยวจะหน่อย ขูดออกแล้วก็เป่าทำความสะอาดครับ แล้วก็เอาส่องไฟดู รูไอเนี่ยก็เป่าด้วยนะ เช็คการทำงานของลูกลอยด้วย เอไม่ใช่เข็ม เข็มลูกลอยนะปึ๊บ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  เสร็จแล้วดันตัวนี้กลับคืนไป ต่อไปก็มาขูดทำความสะอาดนมหนู ตัวเล็กๆนี่ รูด้านในเนี่ยหา หาลวดที่มันเล็กที่สุดนะแหย่เข้าไปอย่าไปเอาลวดใหญ่ฝืนแหย่นะ เดี๋ยวทำให้ นมหนูมันใหญ่อีกนะครับเดี๋ยวกินน้ำมันอีก กินน้ำมันแล้วก็กินหัวเทียนอีกนะครับ ขาวสะอาดจั่วแล้ว ประกอบคืน ขันเสร็จก็เอาอันนี้เป่าเข้าไปอีก แล้วตรงไอ้นี่มันจะมีรูอยู่ข้างๆนี่นะ ก็แย่เข้าไปด้วย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดูผิด อ่ะ ต่อไป ก็ประกอบ ถ้วยลูกลอยกลับคืน พวกเศษอันนี้ก็ขูดออกหน่อย เศษคราบน้ำมัน ไม่ได้ใช้นานก็แบบนี้แหละ ชึบ อันนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ คือลัดขั้นตอน การตรวจเช็คไป บางขั้นตอน มาดูกันว่าล้างมันจะสตาร์ทติดไหม ส่วนมากเลยเนี่ยเครื่องทิ้งไว้ แล้วน้ำมันไม่เปล่งออกนี่ปัญหาหลักเลย ตั้งเครื่องขึ้นปุ๊บ ไอตัวนี้ก็เป่ามันหน่อย นี่ มันจะมีเศษคราบตะกันอยู่ ก็ให้เราขูดออกด้วยนะ ถ้าหากไม่ขูดออกเดี๋ยว น้ำมันมันขึ้นมาไม่ได้เพราะมันตันคราบนี่ ถ้าขึ้นมาก็ขึ้นมาน้อยอย่างเงี้ย ขึ้นมาแล้วทำให้เครื่องเร่งไม่ได้ เราก็ต้องขูดคราบสกปรกมันออก เอาออกให้หมดเลย แล้วให้มันใสจ้ว ขาวจั๊วะแล้วก็ประกอบคืนไป ใช้ครีมบีบล็อกนิดนึง เอาพอตึงๆก็พอนะ หลังจากนั้นเปิดน้ำมันครับ เปิดน้ำมันแล้วเปิดถ้วยลูกลอยออก เพื่อที่จะเช็คว่าน้ำมันมันไหลสะดวกไหม เออถ้าหากน้ำมันมันไหลออกโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแบบนี้ถือว่าผ่านนะครับ อุดรูไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห่วยคือกันเขายากเขาซาแท้ละ ชึบ แล้วก็เปิด สิ่งสำคัญ อย่าลืมตรวจเช็คท่อด้วย เผื่อมันมี พวกแมงไปสร้างรัง สร้างรังแล้วไปอุดตันท่ออย่างเงี้ย อ่ะดึงเทส มาดึงเทสดู ปิดโชคซะก่อนนะ ถ้ามันติดแล้ว เราก็ประกอบคืนไป ไอตัวไส้กรองเนี่ยเห็นไหม ฝั่งนี้มันสะอาดขาวโบ๊ะเลย แต่กลับทางดูโอ้โห โคตรสกปรกต้องเป่าออกครับ ไส้กรองเนี่ยก็ต้องเป่าด้วยนะ ถอดออกมาเป่าเป็น ยังไงล่ะ จะใช้ทุกครั้งนะถ้าเป่าทุกครั้งก่อนจะใช้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ ถ้าขี้เกียจขี้เกียจหน่อยก็สักอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งค่อยเป่า หรือว่าดูตามสภาพการใช้งานนะ ว่าเราใช้งานมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าหากถอดออกเนี่ย ถ้าถอดออกมันไม่ดีนะครับผม ผมไม่แนะนำเพราะว่า เครื่องมันจะดูดขี้ดินเข้าไป มันจะไม่มีกอง กองสิ่งสกปรกนะครับ แล้วขี้ดินมันก็จะเข้าโดยตรงเลยนะ โดยไม่ผ่านกอง ทำให้เครื่องพังเร็วกว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็ต้องมีไอตัวไส้กรองไว้ด้วย อันนี้เราก็เทน้ำมันลง แล้วก็เป่าออกนะครับ ไม่ต้องใช้แปรงขัด แค่นี้ก็ขาวโบ๊ะแล้ว ขาวจั๊วะเลย ประกอบครับ เดี๋ยวเทสให้ดูอีกที เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ เครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับ ที่สตาร์ทไม่ติดก็เอามาให้ ดูวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับผม